สวัสดีครับนะครับมื้อนี้ผมจะพามาชมรถอีกคันหนึ่งนะครับเป็นรถเขาไม่สภาพสวยๆเลี่ยมๆพี่น้องกับเจ้ารีโวปี สองพันสิบเจ็ด ตัว J J พัดพี่น้องนะครับเป็น J พัดนะครับปี สองพันสิบเจ็ด แล้วเลขไมล์แลนสองแสนสอง สองแสนสาม นะครับ เอาพี่น้องมาชมรอบๆนะครับเป็นรถสีเทา งามนะครับสภาพสี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับแม็กยางดีพี่น้องแม็กยางดีงามนะครับ สีสันสวยนะครับเดี๋ยวผมสิจัดให้ในราคาพิเศษด้วยครับพี่น้องเด้ออันนี้ใส่เป็นล้อปกติแล้วตัวนี้จะเป็นล้อกระทะนะครับใส่ล้อแม็กให้เรียบร้อยนะครับ มีกันชนท้ายให้เรียบร้อยนะครับมีกันชนท้ายให้เรียบร้อยนะครับ นะครับผมใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ดเด้อพี่น้องสีสันสวยงามนะครับสวยเลยล่ะครับรถอ่ะสวยๆนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับรถแล่น สองแสนสอง สองแสนสาม นะครับ สะอาดสะอ้านนะครับแล่นบ่หลายพี่น้องรถรถสภาพนี้นะครับ รถปีนี้ อ่าแล่น สองแสนสอง สองแสนสาม นี่ถือว่าหน่อยนะครับแล่นบ่หลายเลยนะครับสภาพสวยๆเลี่ยมๆเลย นะครับ รับประกันโครงสร้างนะครับพี่น้องรับประกันโครงสร้าง อ่า บ่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับภาษีผมต่อให้แล้วนะครับภาษีเป็นหกแปดแล้วนะครับ อ่าพี่น้องก็เบิ่งนะครับอันนี้ ห้องเครื่องสวยสะอาดนะครับบ่เยิ้มนะครับบ่มีรอยเยิ้มบ่มีรอยแกะนะครับเป็นเครื่องเดิมๆนะครับเป็นเครื่องเดิมๆ นะครับเครื่องเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงมีรอยแกะแน่นะครับเพราะว่าเก็บไปทำสีนะครับอันนี้ต้องเป็นฝาโปรงเดิมนะครับฝาโปรงเดิมนะครับ ของเครื่องฝั่งขวานะครับสะอาดสะอ้านอยู่นะครับพี่น้องโอเคอยู่ นะครับ ครับราคาผมให้ไปนี่ครับค่าหน้า แอล อาร์ อยู่ครบหมดเลยนะครับนะครับ สวยๆนะครับคันนี้ก็สวยนะครับ ราคาบ่เกิน สามแสน พี่น้องราคาบ่เกิน สามแสน ผมจะให้ในราคาคันนี้เด้อพี่น้อง ราคาจัดโปรก่อนปีใหม่นะครับให้พี่น้องเอาไปใส่ราคาจุกๆเลยราคาแทบจะบ่ต้องถามหากำไรจากผู้ขายนะครับให้ราคาพิเศษไปเลยนะครับราคาเงินผ่อนราคาเงินสดซ้ำกันนะครับเอาไปพิเศษเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน ห้าพัน กลางๆตลอดสัญญาพี่น้องฟาวมาเอาเครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับหรือพี่น้องอยากดาวก็ได้นะครับเอาผมฝากไว้น้ำแน่นะครับหรือสายด่วนมาหาผมเบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า หก แปด นะครับ ร้านผมตั้งอยู่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับหรือลูกค้าให้ฉายาของดีป่าอ้อยรอบๆมิตรป่าอ้อยนะครับเอาฝากไว้พี่น้องปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นตัว J พัดนะครับเอาฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ